สวัสดีครับ วันนี้จะมาแจกสูตรสอนชงวิธีทำม็อกค่าจาว่าชิฟหรือว่ากาแฟม็อกค่าปั่นให้ดูกันนะครับ มีส่วนผสมและทำยังไงให้น่ากินเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเรากรองน้ำกาแฟสดออกมานะครับ ให้ได้แก้วละ 2 ออนซ์นะครับ หลังจากนั้นเรามาเริ่มปรุงเลยนะครับ เราใส่น้ำตาลทรายนะครับ ใส่แก้วละ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยครีมเทียมแก้วละ 1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ ใส่ลงไปในแก้วกาแฟของเราเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยผงโกโก้นะครับ หรือว่าผงดัชโกโก้นะครับ เราใส่แก้วละครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ หรือว่าให้ครีมเทียมน้ำตาลของเราละลายนะครับ วันนี้เราทำ2แก้วพร้อมกันนะครับ กับเมนูนี้นะครับ กับเมนูม็อกค่าจาว่าชิฟหรือว่าเมนูม็อกค่าปั่นนะครับ หลังจากนั้นเรามาปรุงเพิ่มเลยนะครับ เราใส่นมข้นหวานนะครับ นมข้นหวานนี้เราใส่ไป 30 ml นะครับ ใส่แก้วละ 30 ml นะครับ ถ้าท่านไหนที่ชอบหวานมากหรือว่าหวานน้อยก็ลดได้นะครับ ในส่วนของนมข้นหวานนะครับ แก้วนี้ก็ใส่ 30 ml เหมือนกันนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นเราใส่แก้วละ 30 ml เหมือนกันนะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ ทุกคนวันนี้สอนทำแบบละเอียดเลยนะครับ สามารถทำตามได้นะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ เตรียมไปปั่นเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเรียบร้อย เราก็มาเริ่มเตรียมปั่นเลยนะครับ เรานำโถปั่นมานะครับ หลังจากนั้นก็ตักน้ำแข็ง ใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ วันนี้เราใช้แก้ว 20 ออนซ์นะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ กับเมนูกาแฟม็อกค่าจาว่าชิฟหรือว่าเมนูกาแฟม็อกค่าปั่นนะครับ หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมทุกอย่างที่เราปรุงไว้นะครับ เทลงไปในโถปั่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะปั่นพร้อมกันเลยนะครับ ปั่นพร้อมกันทั้ง2แก้วเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยช็อกโกแลตชิพนะครับ ช็อกโกแลตชิพนี่เราใส่ไปแก้วละ 3 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นนะครับ หรือว่าให้ความหอมให้กาแฟของเรานะครับ และก็ตบท้ายด้วยโอริโอแผ่นนะครับ โอริโอแผ่นเราใส่แก้วละ 3 แผ่นหรือว่าแก้วละ 3 ชิ้นนะครับ หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมทุกอย่างนำไปปั่นให้ละเอียดแล้วว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ อันนี้คือเมนูกาแฟม็อกค่าจาว่าชิฟหรือว่าเมนูกาแฟม็อกค่าปั่นนะครับ ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ปั่นให้ละเอียดแล้วว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ ทุกคนสูตรนี้หรือว่าเมนูนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ บอกเลยว่าสีสวยหอมน่ากินมากๆเลยครับ อันนี้เป็นเมนู signature เลยนะครับ ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ ทุกคนปั่นไปเรื่อยนะครับ ปั่นไปให้ละเอียดเลยนะครับระหว่างรอปั่นเราก็มาตกแต่งแก้วรอเลยนะครับ เราราดท็อปปิ้งช็อกโกแลตนะครับราดลงข้างแก้วให้สวยงามตกแต่งให้สวยงามให้น่ากินนะครับ แก้วนี้ก็ราดท็อปปิ้งช็อกโกแลตเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นก็สะบัดนิดนึงนะครับเพื่อให้ลวดลายสวยงามนะครับทุกคน หลังจากนั้นก็มาโรยด้วยช็อกโกแลตชิพนะครับช็อกโกแลตชิพก็โรยข้างแก้วตกแต่งให้น่ากินและให้สวยงามนะครับแก้วนี้ก็โรยช็อกโกแลตชิพเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นก็มาเริ่มเทเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน เทลงไปเลยนะครับ ว้าวเห็นไหมครับสีสวยหอมๆน่ากินมากๆเลยครับเข้มข้นมากๆเลยครับเมนูนี้ อันนี้คือเมนูกาแฟม็อกค่าจาว่าชิฟนะครับหรือว่าเมนูกาแฟม็อกค่าปั่นนะครับสีสวยหอมๆน่ากินเข้มข้นมากๆเลยครับทุกคน แก้วนี้ก็เทลงไปให้เต็มแก้วเลยนะครับ เทลงไปเลยนะครับสีสวยมากๆเลยครับทุกคนหอมๆเลยครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับทุกคนทำง่ายๆนะครับสอนทำแบบละเอียดเลยครับวันนี้ สีสวยมากๆเลยครับทุกคน หอมๆน่ากินเลยครับเทลงไปให้เต็มแก้วเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาท็อปด้วยวิปปิ้งครีมแบบเน้นๆเลยนะครับ หอมๆน่ากินมากๆเลยครับทุกคนสีสวยมากๆเลยครับ กดลงไปเลยนะครับวิปปิ้งครีม ว้าวเห็นไหมครับฉ่ำๆน่ากินมากๆสีสวยมากๆหอมๆเลยครับ ละมุนสุดๆเลยครับเมนูนี้เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ หลังจากนั้นเราก็มาตกแต่งด้วยโอริโอนะครับ เสียบลงไปข้างแก้วเลยนะครับ สีสวยหอมๆมากๆเลยครับเมนูนี้ วางลงไปเลยนะครับโอริโอ แก้วนี้ก็ วางโอริโอลงไปนะครับ แล้วก็โรยด้วยช็อกโกแลตชิพอีกทีหนึ่งนะครับ โรยข้างบนนะครับ สีสวยมากๆหอมๆมากๆเลยครับเมนูนี้ เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ แล้วก็ราดด้วย ท็อปปิ้งช็อกโกแลตอีกทีหนึ่งนะครับ น่ากินมากๆเลยครับทุกคนฉ่ำๆเลยครับ แก้วนี้ก็ราดด้วยท็อปปิ้งช็อกโกแลตเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นก็ตบท้ายด้วยน้ำกาแฟที่เหลือก้นแก้วนะครับราดข้างบนอีกทีให้ฉ่ำๆนะครับ แก้วนี้ก็ราดลงไปเลยนะครับ น่ากินมากๆเลยครับทุกคน อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับกับเมนูม็อกค่าจาว่า